สามวิธีในการวางแผนเกษียณสำราญนะครับสำหรับคนที่อยากมีอิสรภาพทางการเงินนะครับโดยเฉพาะนะครับน้องๆที่เพิ่งเป็น first jobber เป็นเด็กจบใหม่นะควรจะฟังคลิปนี้อย่างมากเลย ในการที่เราจะวางแผนเกษียณนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องคิดก็คือว่าเราอาจจะต้องมีเงินก้อนก้อนใหญ่สักก้อนหนึ่งในวันที่เราต้องการจะเกษียณ และให้เงินก้อนเนี่ยอย่างเช่นว่าสักหกล้านหรือว่าสิบล้านเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆแบ่งใช้ตลอดปีที่เราจะยังมีชีวิตอยู่ จนไปถึงบั้นปลายชีวิตสุดท้ายของชีวิตเรานะครับ เราก็อาจจะมีกำหนดสักหกล้านหรือว่าสิบล้าน ถ้าสมมุติว่าเราจะเกษียณตอนอายุหกสิบ เราก็จะต้องมีเงินใช้อย่างน้อยสักเดือนละ สองหมื่น ไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ก็ถ้าเราลองเอา เอาอ่า สองหมื่น นะครับ คูณ สิบสอง เดือน ก็ปีละ สองแสนสี่หมื่น นะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับ อ่า ยี่สิบห้า ปีที่เราจะต้องมีชีวิตอยู่ มันก็จะตกอยู่ประมาณ หก ล้านนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะเก็บเงินสัก หก ล้านหรือ สิบ ล้านเนี่ย เราจะทำอย่างไรได้บ้าง วันนี้พี่เอประกันชีวิตมีเทคนิคมาแนะนำว่าจะทำยังไงให้เราเก็บเงิน หก ล้านได้ถึงเป้าหมาย เพื่อเราจะเกษียณได้อย่างสำราญ แบบที่หนึ่งเลย ง่ายที่สุด เมื่อเราเริ่มทำงานใหม่ๆ เก็บให้ได้ภายในปีเดียว เก็บให้ได้ภายในวันนี้นะครับ เก็บเงินให้ได้ตามเป้า หก ล้านหรือ สิบ ล้าน ให้จบให้เร็วที่สุด ไหวไหมครับ ไหวไหมฮะ ไม่น่าจะไหวใช่ไหมครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ การหาเงิน หก ล้านหรือ สิบ ล้านเนี่ย นอกจากจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง มันต้องฟลุกจริงๆ ใช่ไหม ที่เราจะเก็บให้ได้ตั้งแต่ปีแรกเนี่ย ยิ่งเป็นปีแรกของการทำงานนะครับ นี่มันยิ่งยาก ยากจริงๆ นอกจากเราจะได้รับมรดกอะไรมานะครับ แล้วเราก็ไปเก็บเอาไว้เลย หรือเราเราจะไปถูกหวยถูกรางวัลอะไรมา อ่ะ ดังนั้นนะครับ วิธีที่หนึ่งมันเป็นวิธีที่ยากมากพอสมควรนะ เรามาดูวิธีที่สองกัน เราก็ใช้ชีวิตไปตามปกติเลย วิธีที่สองเนี่ยมันจะเป็นวิธีที่แบบเราก็ใช้ชีวิตไปปกติเลย ไม่ต้องไปเก็บออม ไม่ต้องไปสนใจอะไร พอเราตั้งใจจะเกษียณตอนอายุ ห้าสิบห้า เราตั้งใจจะเกษียณตอนอายุ หกสิบ เราก็ค่อยไปเก็บตอนอายุ ห้าสิบเก้า หรือตอนอายุ หกสิบ ได้ไหม แบบนี้ได้ไหมครับ เป็นวิธีที่สอง ไม่แตกต่างกันกับวิธีที่หนึ่งใช่ไหมครับ คือการเก็บเงินให้ได้ตามเป้าหมายอะครับ ตอนที่อายุเราใกล้ๆจะเกษียณเนี่ยนะครับ อย่างที่ยกตัวอย่างไปเนี่ย มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต่างกันกับ ข้อที่หนึ่ง ซึ่งมันยาก นะครับ ถ้าเราไม่ได้วางแผนมาตั้งแต่แรกนะ เราอาจจะมีภาระหนี้สิน อาจจะมีหลายๆอย่าง ถึงแม้ว่าวันนั้นในบั้นปลายชีวิตเราจะมีรายได้มากก็จริง แต่ถ้าเราไม่เก็บออมมาตั้งแต่แรกๆ อยู่ๆมันจะมีเงินก้อนหล่นตูมลงมาเนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะครับ เราอาจจะมีจากประกันสังคม จากบำนาญของ ราชการ จาก พี วี ดี บ้างนะครับ หรือว่าจากการที่เราประหยัดตรงนั้นตรงนี้มาบ้าง มันก็อาจจะไม่เพียงพอ เพราะว่าเราไม่ได้วางแผนให้ได้ตามเป้าหมายนะครับ พูดง่ายๆว่าเหมือนเราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมตัวเราเองมาก่อน จู่ๆจะเสกเงิน ตอนอายุที่เราจะเกษียณแล้วเนี่ย มันก็เป็นทางเลือกที่เป็นไปได้ยากนะครับ อย่างยิ่งเลยอีกทางใช่ไหมครับ แล้ววิธีไหนล่ะที่พี่เออยากจะแนะนำนะครับ ก็ต้องเป็นทางเลือกที่สาม ทางเลือกที่สามเนี่ยนะครับ เราจะแบ่งเงินรายได้เราทุกครั้งที่เรามีรายได้นะครับ เราจะแบ่งออกออกมาออมเอาไว้ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ทุกๆเดือนที่เราได้มานะครับ เข้าไปเป็นเงินออม ไปเป็นเงินเก็บ ไปเป็นเงินในการลงทุนนะครับ แล้วเราก็ทำการวางแผนเข้าสู่กระบวนการการวางแผน แล้วก็กำหนดเป้าหมายว่าเราจะเก็บเงินสักเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะครับจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดจริงๆนะใช่ไหมครับ ที่มันจะดีกว่าวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สอง แต่วิธีที่สามมันสำคัญที่การสร้างวินัยนะครับ แล้วก็การ มุ่งไปทางเป้าหมายของเรา ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญ แต่ทั้งสามวิธีเนี่ยนะครับยังมีจุดอ่อนอยู่ แม้ว่าวันนี้คุณจะเก็บเงินได้ล้านหนึ่งแล้ว หรืออาจจะได้สองล้าน หรืออาจจะได้ห้าล้านแล้ว อยู่ๆนะครับ คุณเกิดไปเจอโรคร้ายแรง หรือไปเกิดอุบัติเหตุขั้นร้ายแรงขึ้นมา มันจะต้องเสียค่ารักษาพยาบาลกันหนักๆนะครับ เงินที่คุณเก็บออมมา มันก็จะต้องถูกนำมาออกมาใช้ใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เกิด เงินของคุณก็จะต้องหายวับไปกับค่ารักษาพยาบาลใช่ไหมครับ มันก็จะต้องทำให้คุณต้องเริ่มต้นใหม่ แผนเกษียณของคุณก็ จะต้องหายไป เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ นอกจากแผนเกษียณแล้วเนี่ย เราจะต้องวางแผนปกป้องความเสี่ยงเหล่านี้ด้วย เลือกพูดง่ายๆว่าต้องเตรียมความพร้อมในการอุดรูรั่ว ด้วยการทำประกันโรคร้ายแรงประกันสุขภาพ นะครับ และวิธีการนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เราได้อย่างสม่ำเสมอตลอดไปนะครับ พูดง่ายๆว่าทำยังไงให้ตัวเรามีวินัยในการออมตามวิธีที่สามได้อย่างสม่ำเสมอ ผมก็ขอแนะนำนะครับ ประกันบำนาญเป็นตัวกำหนดไปเลยนะครับ เราจะออมเงิน สมมุติว่าเราจะมีเป้าในการออมเงินให้ได้หกล้าน เราไม่จำเป็นจะต้องเก็บเงินให้ได้ถึงหกล้านนะครับ ด้วยประกันบำนาญของ เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับ จะจ่ายให้ ห้าร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับ เราจะเก็บเงินอยู่ประมาณแค่ล้าน นิดๆนะครับ แล้ว แล้ว เอฟ ดับเบิลยู ดี จะทดให้เราถึงหกล้านนะฮะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ พี่เอจะพูดถึงในเรื่องของประกันบำนาญให้ละเอียดมากขึ้น วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ